วันนี้มีใครรวยกันบ้างหรือเปล่าคะ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอค่ะ วันนี้น้องมีคิวงานปิดนะคะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ สวัสดีเดือนสิงหาคม แฮชแท็ก ขอให้มีพบเจอแต่สิ่งดีๆ แฮชแท็ก ขอให้เป็นปีของเสือน้อยสาธุสาธุ แฮชแท็ก เจ็ด สิงหาวันคล้ายวันเกิดเสือน้อย แฮชแท็ก วันนี้ไปขอนแก่นงับ วันนี้คิวงานของลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอนะคะ ก็ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นงานปิดค่ะ ส่วนวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ใกล้จะมาถึงนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอนะคะ แม่แม่อัปเดตยอดวิวคนของใจกันหน่อยค่ะ เป็นเพลงแรกนะคะที่เป็นเพลงเร็วที่ลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอ cover นะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นน่ารักมากๆนะคะสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้ใครยังไม่ได้ชมเข้าไปที่ช่อง YouTube พิมพ์คำว่าคนของใจลีโออธิปนะคะ ก็ไปหาชมกันได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกชายค่ะ เพลงคนของใจ ศิลปินต้นฉบับเอสปรัชญา เนื้อร้องทำนอง เรียบเรียง นิติกร สิมลี ป๊อปปี้ สามบาทห้าสิบ ศิลปิน cover ลีโออธิป เพลงนี้ปล่อยไปเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกานะคะ ยอดวิวตอนนี้นะคะก็ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด วิวค่ะ ก็ติดมาแรง ยี่สิบห้า แล้วนะคะ ตอนนี้คนของใจค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ใครยังไม่ฟังหรือว่าฟังแล้วก็ไปฟังอีกค่ะ ฟังแล้วฟังอีก ฟังแล้วฟังอีกได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกชายคนเล็ก เสือน้อยลีโอค่ะ เพลงนี้น้องเต็มที่นะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นน่ารักมากๆค่ะ คนของใจขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ